5 Minute Podcast brought to you by
หยุดพักวางแผนเพื่อไปต่อกับ Mission to the Moon Retreat Planner 2023 สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Line Official @mission to the Moon สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เอาบทความจาก Olivia Anderson นะฮะชื่อว่า 10 Psychological Tricks That Actually Work on People นะฮะ เป็นเรื่องทางจิตวิทยาเล็กๆน้อยๆนะครับที่ ใช้งานได้ผลจริงกับคนทั่วๆไปนะฮะอันแรกเขาเรียกว่า Door in the Face Technique นะครับ Door in the Face Technique นี่อธิบายแบบสั้นๆเลยก็คือว่าเวลาจะขออะไรสมมติว่าคุณรู้สึกว่า มันยากเนี่ยนะฮะให้ขออันที่แบบยากกว่านั้นก่อน แล้วพอถูกปฏิเสธ ซึ่งคุณคิดว่าถูกปฏิเสธแน่ๆเนี่ย ค่อยขออันที่เล็กลงมาแล้วมีแนวโน้มว่าอันที่สองที่คุณขอเนี่ย จะได้นะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติเด็กวัยรุ่นอยากจะไปเที่ยวใช่ไหมแบบว่าเขาจะมีเคอร์ฟิวใช่ไหมครับฝรั่งเขาจะมีเคอร์ฟิว Door in the Face Technique ก็คืออันแรกตอนแรกขอแม่กลับตี 1ก่อนนะฮะซึ่งก็จะถูกปฏิเสธแน่นอนแล้วก็ค่อยขอบอกว่างั้นกลับ5 ทุ่มได้ไหมส่วนใหญ่อันที่สองที่ขอเนี่ยมักจะมีโอกาสได้ในกรณีแบบนี้จริงๆหลายคนใช้นะเวลาทำ budget หลายคนจะใช้เวลาทำ budget นะครับที่บริษัทเนี่ยนะขอเยอะไว้ก่อนเสร็จแล้วก็ รู้อยู่แล้วว่าต้องโดนปฏิเสธนะครับแต่ว่าเลยเราก็ submit ในที่2ไปก็มักจะได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ข้อที่2เขาเรียกว่า cocktail party effect cocktail party effect เนี่ยเขาพูดถึงเวลาเราอยู่ในสมมติเรา imagine เราอยู่ในงานปาร์ตี้นะครับแล้วก็มีเพลงมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าทันทีที่มีใครพูดชื่อเราขึ้นมาเนี่ยเราจะหันไปสนใจ คนนั้นที่พูดขึ้นมาทันที เขากำลังจะอธิบายว่าในเชิงจิตวิทยาเนี่ยนะฮะแม้ว่าเราจะอยู่ท่ามกลาง คนมากมายหรือว่า information ต่างๆมานามากมายแต่ถ้ามีอะไรที่ปรากฏชื่อเราขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเรา จะสนใจเรื่องนั้นขึ้นมาทันทีมันจะสามารถเรียกความสนใจของเราได้ทันทีนะครับ ข้อที่3คือ Snack Man Effect นี้ตลกมากเลยผมก็เพิ่งรู้เหมือนเขาบอกว่ามันมีงานวิจัยชิ้นนึงบอกว่าเวลาคนกำลังแบบถกเถียงกันอยู่สมมติว่ามี2คนเถียงกันอยู่เนี่ยแล้ว ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าสถานการณ์มันดูรุนแรงร้อนแรงเกินไปแล้วคุณอยากให้สถานการณ์มันเบาลงเนี่ยให้หยิบอะไรขึ้นมากินครับทันทีที่เราเห็นคนอื่นกินอะไรปุ๊บเนี่ย เราจะเหมือนกับสงบลงอ่ะ คือคุณอาจจะไม่ใช่คู่ขัดแย้งนะไม่ใช่ว่าคุณเถียงอยู่หยิบขึ้นมากินนะแต่ว่าถ้าคนอื่นในวงนะครับลอง เขาเถียงอยู่แล้วเราหยิบของขึ้นมากินนะเขา จะสงบลงนะครับผมไม่เคยลองวิธีนี้เหมือนกันแต่จะลองดูก็ได้นะว่า work ไหมนะครับ ข้อ4ครับเขาบอกว่า calm your enemy นะครับถ้าคุณเข้าไปประชุมแล้วคุณรู้สึกว่าคนนี้จะเป็นวันฉันจะต้องมีเรื่องไอ้คนคือจะต้องขัดแย้งคนนี้แน่ๆเลยเนี่ยหนึ่งในกลยุทธ์การเลือกที่นั่งคือให้นั่งข้างเขาให้นั่งข้างๆเขา เขาบอกว่าเวลานั่งข้างกันเนี่ยแล้วเขาอยากจะเถียงกับคุณเนี่ย มันจะทำให้เขาเถียงคุณยากขึ้นเพราะเขาต้องหมุนตัวมาหาคุณ นะครับแล้วเวลาอยู่ข้างๆกันถ้าเขาไม่หมุนตัวมาหาคุณเนี่ยนะฮะ เขาจะระแวงที่จะพูดอะไรไม่ดีเกี่ยวกับคุณเพราะว่ามันอยู่ข้างๆมันเป็นมุมที่เรามองไม่เห็นนะครับโดยสัญชาตญาณของมนุษย์เราจะค่อนข้างกลัวมุมนี้มันเป็นคล้ายๆมุมอับข้อ5 clear your pathway เขาบอกเวลาอยู่ในที่คนแน่นๆนะครับเช่นสถานีรถไฟหรืออะไรแบบนี้นะฮะแล้วคุณรู้สึกว่ามันเดินลำบากนะฮะให้ใช้วิธีแบบนี้คือคุณมองแล้วคุณจะไปไหนให้มองจุดหมายปลายทางของคุณนะครับแล้วเดินเลย เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยจะมองสายตาของคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเวลาเรามองไปที่ไหนเนี่ยเขาจะเห็นว่าเรามองไปที่นั่นแล้วเขามักจะหลบให้โดยอัตโนมัตินะครับ พออ่านอันนี้เนี่ยผมก็ไม่เคยลองวิธีนี้เหมือนกันนะเดี๋ยวจะต้องลองใช้ดูแต่ผมนึกถึงเวียดนามอะฮะ ที่ เวลาคุณจะข้ามถนนน่ะคุณก็คือรถมันจะเยอะมากคือถ้าเกิดคุณรอรถหยุดให้คุณก็ไม่ได้ข้ามนะฮะ วิธีการก็คือคุณมองไปข้างหน้าแล้วก็เดินเลยฮะแล้วรถก็จะค่อยๆหลบคุณเอง อาจจะเป็นอะไรแบบนั้นก็ได้นะครับ ข้อที่6ครับ eliminate your haters นะฮะ ทำยังไงถ้าเกิดมีคนที่รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยชอบคุณเท่าไหร่จะทำยังไงให้เขาชอบคุณมากขึ้นเขาบอกว่าวิธีการง่ายๆเลยคือถ้าสมมุติเป็นคนในออฟฟิศเนี่ยลองไปขอ อะไรก็ได้ที่เป็นของเล็กมากๆจากเขาอะฮะทันทีที่เขายอมให้คุณเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเขาจะเริ่มชอบคุณมากทันทีเช่นขอยืมปากกามาเซ็นเอกสารหน่อยอย่างเงี้ยเล็กๆแค่นี้นะครับ ข้อที่7อันนี้คงจะเป็นสำหรับฝรั่งเยอะนะครับคือเขาบอกว่าเวลาจะจับมือกับใครเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะ ในหน้าหนาวหรืออะไรแบบนี้เนี่ย make sure ว่ามือคุณอุ่นก่อน นะฮะจะทำให้เขารู้สึกว่าการจับมือมันดูจริงใจ จริงใจนะครับ ข้อที่8ครับเวลาอยากจะแนะนำอะไรใครแล้วคุณไม่แน่ใจว่าคนคนนั้นจะฟังคุณหรือเปล่าเนี่ยนะฮะหรือว่ากลัวว่าคำแนะนำนี้มันอาจจะฟังดูแบบไม่น่าเชื่อถือหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้บอกว่าคำแนะนำนี้มาจากพ่อของคุณนะครับมีแนวโน้มว่าคนจะฟังคำแนะนำนั้นมากกว่าปกติ เทคนิคนี้ speaker ดังๆใช้เยอะนะฮะข้อ9นะครับPavlovian effect นะ Pavlovian effect นี่ก็คือว่าเวลาเราอยากจะพูดอะไรหรือทำอะไรกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยให้มันเริ่มต้นในสิ่งที่เขาคุ้นเคยก่อนเสมอนะครับเช่นสมมติว่าเราอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งอะนะฮะให้ดูว่าคนนี้เขาคุ้นเคยกับเรื่องอะไรแล้วก็ลองเริ่มต้นเรื่องนั้นเนี่ยด้วยวิธีนี้ผมเคยอ่านหนังสือเล่มนึงที่เขาพูดถึงเรื่อง fine dining นะฮะที่เขาเป็นผมจำชื่อร้านไม่ได้แล้วเขาเป็นอยู่ที่อิตาลีจำได้แค่เนี้ย แล้วเขาก็พูดถึงวิธีการออกแบบคอร์สของเขาว่าอาหารเขามันจะแบบมีรสชาติที่แบบที่ค่อนข้างแปลกอะใช้คำนี้แล้วกันนะฮะแต่เขาจะเริ่มจานแรกๆของคอร์สซึ่งเขามีแบบ20จานอย่างเงี้ยนะจานที่1จานที่2เนี่ยจะเป็นอาหารที่คนอิตาเลียนคุ้นเคยมากๆคือไอ้พวกพาสต้าอะไรเนี่ยรสเขาจะเริ่มจากรสแบบนั้นก่อนเพื่อให้คนเนี่ยเปิดใจมากขึ้นกับรสที่ยากขึ้นไปกว่านั้นนะครับข้อสุดท้ายนะครับเขาบอกว่า cognitive dissonance เนี่ยนะฮะมันจะเกิดขึ้นเวลาคุณรู้สึกว่าคุณทำอะไรไม่ตรง กับความตั้งใจเดิมเช่นสมมติว่าคุณอยากจะ ทำอะไรเพื่อสุขภาพเนี่ยแล้วคุณทำแบบ แล้วคุณยังไม่ได้ทำเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าถ้าคุณนึกเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันจะช่วยให้คุณเปลี่ยนวิถีชีวิตคุณเช่นถ้าสมมติว่าคุณอยากจะ คุณรู้สึกว่าวันนี้คุณยังไม่ได้ทำอะไรดีๆเพื่อสุขภาพเลยเนี่ยนะฮะแล้วคุณนึกถึงเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยเราจะพยายามทำตัว active เช่นเดินใช้บันไดแทนลิฟต์ หรืออะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับเขาบอกว่าถ้าคุณคิดอันนี้อยู่ตลอดเนี่ยแม้ว่ากิจกรรมบางอย่างมันจะดูแบบเหนื่อยเสียแรงเช่นการเดินขึ้นบันไดเนี่ยนะซึ่งขึ้นลิฟต์เร็วกว่าเยอะเนี่ย แต่คุณจะรู้สึกว่ามันได้ reward กับชีวิตประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็น10ข้อที่น่าสนใจดีนะฮะขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ
5 Minute Podcast Presented by
หยุดพักวางแผนเพื่อไปต่อกับ Mission to the Moon Retreat Planner 2023 สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Line Official @Mission to the Moon